เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูกราฟตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Coin เก้าสิบแปด นะครับที่มีการเปิดตัวมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าเป็นเหรียญที่เปิดตัวมาในปีที่แล้วนั่นเองเป็นเหรียญน้องใหม่มากๆ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาปีที่แล้วเนี่ยเหรียญให้ผลตอบแทนค่อนข้างที่จะเยอะเรียกได้ว่าใครที่ไปเทรดช่วงนั้นเนี่ยก็ก็รวยไปตามๆกัน แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเฮ้ยหลังจากเดือนสิงหาเป็นต้นไปเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับเหรียญมัน มันร่วงมาตลอดเลย แล้วมันก็ไม่ได้ขึ้นไปที่เดิมอีกเลย ก่อนที่จะไปดูกราฟเนี่ยผมขอพูดถึงข้อมูลเหรียญคร่าวๆก่อนว่าเหรียญตัวนี้มันทำอะไรยังไงนะครับ เหรียญ Coin เก้าสิบแปด เนี่ยเป็นเหรียญสัญชาติเวียดนามที่ทำเกี่ยวกับพวกเอ่อ DeFi Liquidity แล้วก็เอ่อเป็นเหรียญเอ่อ Decentralized Exchange นะครับที่จะช่วยให้การ swap เหรียญข้ามเชนสะดวกแล้วก็เรียบง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเอ่อเป็นข้อมูลเหรียญสรุปคร่าวๆนะครับ โอ้โคตรสั้นนะครับ โคตรสั้นนะส่วนอยากจะได้ข้อมูลที่มันละเอียดกว่านี้เนี่ยลองไปหาข้อมูลกันดูนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะพาไปดูกราฟว่ามันน่าสนใจยังไง แต่ก่อนที่จะไปดูกราฟอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะขอก็คือช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่ะไปดูกราฟกัน ตัวนี้จริงๆก็ได้โพสต์ไปหน้าเพจนะ นะโพสต์ไปหน้าเพจเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา นี่ ครับนะ C เก้าแปด นะ นะที่ให้จับตามองว่ามันกำลังจะเบรกซึ่งเออมันยังเบรกไม่ได้นะครับ ยังเบรกไม่ได้ก็ ก็จับตามองอย่างใกล้ชิดแล้วกันนะครับ จับตามองอย่างใกล้ชิดแล้วกันสำหรับเออ C เก้าแปด ที่ คือทำไมผมถึงบอกว่าต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะว่า C เก้าแปด เนี่ยนะครับ ไอเหรียญตัวนี้เนี่ย คือมันลงมาประมาณสัก มันลงมาตั้งแต่วันที่นู่นอะ ตั้งแต่ออกัสตั้งแต่สิงหา นะมันลงมาตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ร่วงลงมาไม่หยุดเลยนะร่วงลงมาไม่หยุดเลย ตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วจนถึงตอนนี้เนี่ย กี่เดือนแล้วอะ แปดเดือนแล้วอะ สิงหากันยาตุลาพฤศจิธันวา สี่นี่เมษาก็แปดเดือนนะ มันร่วงลงมาแปดเดือนแล้ว ลองนึกภาพตามดูว่าถ้าสมมุติว่า มัน breakout ไปได้เนี่ย ไม่มันจะไปได้ถึงไหนวะ นะมัน breakout ไปได้ตรงเนี้ย มันจะไปได้ถึงตรงไหนนะครับ มันจะไปได้ถึงตรงไหน เพราะว่ามันมันคือ มันลงมาตลอดเลยนะครับ มันลงมาตลอดเลย ถ้าให้ผมตีตอนเนี้ย <coughs> กราฟเนี่ยมันทำทรงอย่างนี้เลย อ่ะ ถ้าลบไปก่อน ลบไปก่อนนะ เราตีเส้นล่างไปก่อน ถ้าตีเส้นล่างจะเห็นเส้นนี้ นะครับ ถ้าตีเส้นบนจะเห็นเส้นไหน จะเห็นเส้นนี้อ๋อเดี๋ยวทำไมมาแปะตรงนี้จะเห็นเส้นนี้ อันนี้คือตีจากบนลงล่างนะครับแล้วกรอบเนี่ยอ่ะถ้าลากไปอีกกรอบมันก็จะบีบตัวบีบตัวเรื่อยๆนะครับถ้าผมตีแนวขวางนะครับแนวนอนเนี่ย ขอไปเนี่ยแนวนอนเนี่ยก็จะมีโซนแนวรับอยู่ประมาณแถวๆนี้นะ อ่ะถ้าดูแนวรับล่าสุดก็คือตรงนี้ นะถ้าดูแนวรับล่าสุดอ่ะซูมไปดูใกล้ๆนี่เห็นไหมแนวรับล่าสุดก็คือตรงนี้ถูกไหมครับนี่ นี่โซนแนวรับล่าสุดนะนะครับย้อนกลับไปอีกเฮ้ยตรงนี้ก็เป็นแนวรับแนวต้านมาก่อนนี่หว่า นะเป็นโซนแนวรับแนวต้านมาก่อนนี่หว่านะแต่ถ้าจะขยับลงมาตรงนี้ได้ไหมก็ ก็ได้นะครับก็ได้แต่มันก็น่าจะลึกเกินไปนะน่าจะลึกเกินไปขอใช้แนวแนวรับแนวต้านล่าสุดแล้วกัน นะก็คือโอ้ทำไมกราฟมัน นี่ก็ใช้ตรงนี้แล้วกันนะขยับขึ้นไปปั้งเดียว นะครับหรือจะตีให้ผมตีเป็นกล่องนะถ้าผมตีเป็นกล่องก็น่าจะเห็นได้ชัดกว่า นี่โซนตรงนี้ นี่โซนตรงนี้ อ่ะไปกดอะไรวะ นี่โซนตรงนี้นะ นี่ นะครับเป็นแนวรับแนวรับแนวรับตรงเนี้ย นะครับซึ่งก็เออน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับนะกราฟน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะที่เออ ถ้ามีการ breakout ขึ้นไปนะครับสำหรับ C เก้าแปด นะ หรือ C เก้าสิบแปด เนี่ยนะครับเก้าสิบแปด เนี่ย นะครับก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวอย่างตอนนี้เริ่มมี volume เข้ามาแล้ว ในปากกานะครับเริ่มมี volume แบบเก็บของเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นปะ นี่ปั้งนะครับแล้วดูแรงขาย ลองสังเกตดูนะ คือผมดูกราฟมันเนี่ยรู้สึกแปลกๆเหมือนมีคนเก็บของอยู่นะครับรู้สึกแปลกๆเหมือนมีคนเก็บของอยู่ดูตรงนี้ volume เข้าปั้ง แรงขายไปไงกราฟเวลากราฟมันร่วงลงมาแรงขายน้อยมากเลยลองสังเกต volume ดูแล้วก็มีตรงไหนมีตรงนี้ปั้งเออโซนตรงนี้นี่นี่ปั้งแรงขายเป็นไงแรงขายก็น้อยลงแล้วก็มีตรงนี้ปั้งแรงขายเป็นไงน้อยลงมีตรงไหนอีกปั้งตรงนี้แรงขายเป็นไงน้อยลงตรงไหนอีกนี่ เห็นไหม เหมือนมีคนแอบเก็บของนะ เนี่ยเนี่ยดู เนี่ย เนี่ยเห็นไหม ดูลองสังเกตแรงขายนะครับลองสังเกตแรงขายยังไม่มีแรงขายไหนที่สูงเท่าแรงซื้อเลยอ่ะก็มีตรงนี้นิดนึงอ่ะมีตรงนี้นิดนึงแต่ตรงเนี้ย ไม่ได้มีผลอะไรเลยเห็นไหม volume ตรงเนี้ยกราฟก็ sideway sideway ออกข้างไปนะครับนะ sideway ออกข้างไปนะครับดู อืมเพราะฉะนั้นเอ้ยจับตามองให้ดีแล้วกันไอเหรียญตัวนี้เหมือนเหมือน นิสัยมันเหมือนจะมีเจ้านะครับเออกราฟมันบอกว่าเหมือนมีเจ้ากำลังแอบเก็บของอยู่นะ นะครับเหมือนมีเจ้ากำลังแอบเก็บของอยู่นะครับช่วงนี้ช่วงที่ยังไม่ค่อยมีคนสนใจมันเนี่ยเจ้าน่าจะทยอยเก็บของอยู่นะพอเก็บของเสร็จนะครับเจ้าลาก ผมบอกไว้เลยนะ จะเป็นแบบแนวจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเล่นจากจะเล่นตามจิตวิทยาของคนเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น นะครับ อ่าผมเป็นเจ้า อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ สมมติผมเป็นวาฬเนี่ย ผมเป็นเจ้าอ่าเจ้ามือเนี่ยนะครับ ผมเก็บของในช่วงที่คนอื่นไม่สนใจอ่ะ เก็บของไปเรื่อยๆ เก็บของไปเรื่อยเก็บของไปเรื่อยๆนะนะครับ มาวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า โอเค พร้อมแล้ว พร้อมจะปั๊มแล้วนะ พร้อมจะปั๊มแล้ว แล้วทำยังไง ซื้อไปสักล็อตหนึ่ง ซื้อไปก้อนใหญ่ๆ ให้กราฟมันแบบให้กราฟมันเด้งอ่ะ ให้กราฟมันเด้งแบบ break breakout ขึ้นไปอ่ะ พอมันเด้ง breakout นะครับ พอมันเด้ง breakout คนจะเริ่มเห็น นะครับ ตอนนี้คนยังไม่สนใจ พอมันเด้ง breakout ปั๊บคนจะเริ่มเห็น พอคนเริ่มเห็น เริ่มมีคนทยอยเข้าซื้อยกตัวอย่างเช่นอ่ะแท่งตรงนี้เด้งขึ้นไป เริ่มมีคนทยอยเข้าซื้อ พอคนเห็นเห็นเห็นเยอะๆเนี่ย จะเกิดพลังอะไร พลัง FOMO พอเกิดพลัง FOMO เท่านั้นแหละ กราฟมันก็น่าจะก็น่าจะวิ่งได้ต่อนะครับ กราฟก็น่าจะวิ่งได้ต่อ พอกราฟมันวิ่งได้ต่อเป็นไง คนที่ซื้อแถวๆนี้เนี่ย คนที่ซื้อโซนแถวเนี้ย เนี่ย โซนเก็บของทางนั้นนะ โซนเก็บของทางนั้นเลยเนี่ย คนที่ซื้อโซนแถวนี้เป็นยังไง เอ้า ต่อให้กราฟ ต่อให้กราฟมันแบบขึ้นไปเยอะๆ แล้วมันลงมายังไงเราก็ได้กำไร เพราะว่า เพราะต้นทุนเราอยู่ไหน ต้นทุนเราอยู่แถวนี้เลย เนี่ยต้นทุนเราอยู่แถวนี้ครับ ยังไงเราก็ได้กำไรต่อให้แบบกราฟมันขึ้นแล้วมันจะย่อมาถึงตรงเนี้ย ยังไงเราก็ยังได้กำไรอยู่นะ เพราะว่าต้นทุนอยู่ข้างล่างนะครับ ต้นทุนอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นเอ้ยจับตามองให้ดีแล้วกันนะครับ เล่น เอ่อ เราอาจจะไม่ต้อง เราอาจจะไม่ใช่วาฬนะ แต่เราเกาะวาฬไปเรื่อยๆนะ เราเกาะวาฬไปเรื่อยๆ วาฬอ่านนิสัยกราฟนะครับ วาฬไปยังไงเราก็ไปอย่างนั้น วาฬไปยังไงก็ไปอย่างนั้นนะครับ จับตามองให้ดีนะครับ จับตามองให้ดี เหรียญตัวนี้ผม ผมว่าเอ้ย น่าจะ น่าจะวิ่งได้ แต่ถ้ามันหลุดตรงนี้ ถ้ามันหลุด หนึ่งจุดสี่ ตรงเนี้ยผมว่าหนีเลยนะครับ ถ้าหลุด หนึ่งจุดสี่ หนีเลยนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดนะ แต่ถ้าไม่หลุดเนี่ย นะครับ โซนแถวเนี้ยน่าเก็บของอยู่ โซน เอ่อ เส้นสีแดงเนี่ยนะครับ โซนเส้นสีแดงที่ผมได้ตีไว้เนี่ย ตรงเนี้ยน่าเก็บของอยู่เหมือนกันนะ ลอง ลองดูซิว่ามีคนเก็บของจริงหรือเปล่า อ่ะ ผมลองตีดู เห็นไหม เนี่ย สังเกต volume ตรงนี้ดู เห็น volume ตรงนี้ไหมครับ นี่ เห็น volume ตรงนี้ไหมเอ่ย โอ้ เออ มันอาจจะบางๆนะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมปรับสีให้มันเข้มสักหน่อย นะครับ วันนี้เรา เราดูกัน ไม่กี่กราฟ แล้วก็เดี๋ยว ปรับ ปรับสีให้มันเข้มสักหน่อยแล้วกันนะ เออ เท่าไหร่เดีย สี่สิบ เข้มพอไหม เออ ปรับให้หมด ปรับให้หมด อ่ะโอเคนะครับลองสังเกตดู volume zone ตรงนี้ นะครับ volume zone ตรงนี้ volume zone ตรงนี้นี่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  โซนนี้เลยเนี่ยเนี่ยโซนตรงนี้เลยเนี่ยเห็นปะเนี่ยโซนตรงเนี้ยโอ้โหเป็นโซนเก็บของเลยนะ นะครับเป็นโซนเก็บของเลยนะครับเป็นโซนเก็บของเลยลองสังเกตดูสิเนี่ย นิสัยของมันเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม เนี่ยเก็บของเก็บของเก็บของพอกราฟมันขึ้นไปเยอะๆอ่ะดูสิลองสังเกตดู volume แรงซื้อน้อยมากนะแรงซื้อน้อยมากเพราะว่าอะไรเขาเก็บของมาตั้งแต่ตรงเนี้ยไอ้นี่ยกตัวอย่างนะในรอบที่แล้วเขาเก็บของมาตั้งแต่ตรงเนี้ยพอถึงโซนแถวเนี้ยก็ขายดีกว่านะใครจะไปเก็บของมีแต่เมาเท่านั้นนะครับมีแต่เมาแล้วก็คนที่อ่านกราฟไม่เป็นคนที่เอ่อวิเคราะห์ไม่ได้เท่านั้นที่จะไปกระโดดซื้อแล้วก็ติดดอยมากันยาวๆนะแล้วก็ติดดอยยาวๆนะครับอืมเพราะฉะนั้นคนที่ดูไลฟ์ผมคนที่เอ่อ อ่านกราฟได้คนที่พอจะมีความรู้เฮ้ย โซนแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องเก็บของดิใช่ป่ะโซนแบบนี้ก็ต้องเก็บของนะนะครับก็ต้องเก็บของอ่ะอย่างลองวัดตั้งแต่ตรงนี้ วัดตรงนี้ถึงตรงนี้ อืมตรงนี้ก็ยังเป็นโซนเก็บของอยู่เห็นปะ โซนเก็บของเลยนะครับเป็นโซนเก็บของเลยนะอ่ะสมมุติว่าผมลองวัดไอ้ตรงนี้อย่างเดียว เนี่ยผมลองวัดโซนตรงนี้อย่างเดียว จนถึงนี้ เห็นไหม ตรงไหนเป็นโซนเก็บของเนี่ย volume เข้าตรงไหนอันนี้ดูแบบเล็กๆนะ ดูแบบเล็กๆนะเนี่ยตรงเนี้ย volume เข้าเยอะมาก นะโซนแถวเนี้ย volume เข้าเยอะมากอันนี้ดูแบบเล็กๆเลยดูกรอบแบบ sideway เล็กๆนะครับเนี่ยกรอบ sideway เล็กๆจะมีคนเก็บของอยู่โซนแถวนี้นะครับแต่ถ้าเราดูแบบเออภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยนะถ้าเราดูภาพรวมใหญ่ๆนะ เนี่ย โซนกล่องเขียวที่ตีไว้เห็นไหม คือโซนแบบ โซนเก็บของเลยเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ากราฟมันมีการเออ ร่วงลงมาถึงตรงนี้หรือมัน break out ตรงนี้ไปได้แล้วเนี่ยเฮ้ยตามต่อนะครับตามต่อนะครับอย่าพลาดแล้วกันนะอย่าพลาดแล้วกันน่าจะน่าจะได้หลาย x อยู่เหมือนกันนะผมมองว่าน่าจะ น่าจะไปได้อยู่นะครับถ้าคือ ต้องบอกให้ดีว่าถ้าสมมุติว่าเราต้นทุนดีเนี่ยนะครับถ้าเราต้นทุนดี ยังไงก็ได้เปรียบนะถ้าเราต้นทุนดียังไงก็ได้เปรียบอย่างที่ผมบอกอยู่ตลอดอะว่าเอ้ยถ้าเราไปซื้อตรงนี้เราเสียเปรียบนะนะครับเนี่ยสมมุติว่ากราฟมันขึ้นไปแบบยกตัวอย่างนะกราฟมันขึ้นไปเยอะๆๆๆถ้าเราไปซื้อโซนแบบแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยแถวๆตอนนี้กราฟมันไปแล้วอ่ะอืมเป็นผมผมจะไม่เลือกเล่นเลยเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบมากเลยเพราะว่าไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเขาจะทุบตอนไหนก็ไม่รู้นะจะทุบตอนไหนก็ไม่รู้นะครับนอกจากว่าคนที่เล่นสั้นๆแบบ time frame แบบสิบห้านาทีได้กำไรแล้วออกได้กำไรแล้วออกอะไรเงี้ยก็ก็น่าจะพอทำกำไรได้อยู่นะครับอืมก็ต้องจับตามองให้ดีแล้วกันสำหรับ C98 ตอนนี้ก็น่าสนใจมากๆนะเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ตอนนี้ผมจับตามองอยู่นะครับอืม คือถ้าเรามาดูคือตอนเนี้ยเอ่อ อาร์ เอส ไอ มันตัดศูนย์ขึ้นมาแล้วแหละเอ้ยขอไปเอ่อ แมค ดี เนี่ยมันตัดศูนย์ขึ้นมาแล้วแหละแล้วก็ตอนเนี้ยเอ่อเหมือนมันจะ คือยังเป็นเทรนขาขึ้นแล้วกันนะครับเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แล้วก็เหมือนกำลังจะม้วนตัวขึ้นนะ นะครับเหมือนกำลังจะม้วนตัวขึ้นก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับตอนนี้ก็ผมยังไม่ได้มีของนะครับยังไม่ได้มีของเพียงแต่ว่าจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยตัวนี้นะครับจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยนะครับเจอถ้าสมมุติว่าใครไปเห็นมันเบรกตรงนี้แล้วอะนะถ้าใครเห็นก่อนว่ามันเบรกอ่ะฝากสะกิดมาหน่อยนะฝากสะกิดมาหน่อยเพราะว่าผมน่าจะตามต่อแน่ๆนะครับน่าจะตามต่อแน่ๆนะครับถ้ามี volume มีอะไรด้วยเนี่ยน่าจะน่าจะสวยมากๆเลยนะครับน่าจะสวยมากๆเลยนะครับ